สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Garage จรัญ34นะครับวันนี้นะครับลูกค้าเวฟ110ทรงเชงนะครับมาเปลี่ยนประกับคันเร่ง RM Mini นะครับเป็นงานของทางร้านนะครับอันนี้เนี่ยเป็นแบบประกับคันเร่งงานเทียบนะครับไม่ใช่งานแท้นะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าลื่นหัวแตกดูไม่เชื่อ ดูนะครับ ผมบิดแล้วมันคืนเร็วมากเลยนะครับดูนะ เร็วขนาดนี้นะครับนี่คือจุดเด่นของงาน RM เรานะครับตัวนี้สามารถติดตั้งได้เลยนะครับใส่กับรถมอไซค์ทั่วไปเวฟเนี่ยได้ทุกรุ่นเลยแต่ว่าก็อาจจะต้องมีการเจียจุดสีหน่อยนะครับอันนี้ นะครับก็คือ ทรงเชงไม่แรงได้ไงนะครับแล้วก็มีปลอกแฮนด์แล้วก็ใส่ปลายแฮนด์นะครับเป็นงานมีเนียมนะครับสีเงินสวยๆอย่างนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคไปละเจอกัน